เอย
เพราะมาก
เห็น รถเก๋งรถกระบะ ไม่ คือหนูอ่านคอมเมนต์นะว่าจะไม่อ่านนะเรื่องฉีดหน้า หนูก็รู้ว่าใครเป็นยังไง ร้องเพลงจือบอกไหมร้องเป็นครับร้องบ่อยอยู่จือบอเนี่ย ฉีดแล้วตัวดีขึ้นทำเถอะใช่เพราะบางทีหน้าผากเนี่ยมันก็เป็นรอย ขอถ่ายรูปได้ไหมครับตอนเลิกงาน ให้ถ่ายรูปได้ทุกคนเลยนะฮะแต่ว่า จะเขาเรียกว่าอะไร จะทันกันไหมแค่นั้นแหละทันกันไหมคือเดี๋ยวนี้ก็ไปถ่ายรูปที่รถกันแล้วเพราะว่า เราคุมคนไม่อยู่แล้วเขาก็จะเบียดกันเข้ามา อันนี้เป็นห่วง ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย พี่เอาอาหารสุนัขให้น้องเต่าทานโอ้เต่าที่บ้านเห่าไหมครับเต่าที่บ้านคุณพี่เห่าไหม นั่นแข็งที่หนึ่งครับขอบคุณนะครับ ไม่ใช่จะบอกว่าหลายๆคนตอนที่หนูไปรีวิวคลินิกที่ไปฉีดหน้า ก็มีแอนตี้กันเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไร บางคนเข้าใจก็ขอบคุณไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่อยากไปเสียเวลาอธิบายอะไรให้มันยุ่งยาก
ใช่ค่ะพี่
ก็คือมันคือการละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน ง่ายง่ายกับใจเราด้วยไม่ต้องไปพะวงว่าคนนี้จะโอเคไหมหรือไม่โอเคไหมถ้าเราโอเคกับหน้าเราโอเคจบ ปากสวยขอบคุณครับหน้าเราจบใช่พี่ปางหน้าเราเนาะ เราต้องดูดีไว้ก่อนเนาะ รักมา5 ปีพอมากพี่โอเคใช่ไหมล่ะ
อืม
โชว์เสียงสดหน่อยครับเพลงอะไรอ่ะ เอย เห็น รถเก๋ง รถกระบะ ไม่คือหนูอ่านคอมเมนต์นะว่าจะไม่อ่านนะเรื่องฉีดหน้าหนูก็รู้ว่าใครเป็นยังไง ร้องเพลงจือบ่เป็นไหมร้องเป็นครับร้องบ่อยอยู่จือบ่เนี่ย ฉีดแล้วตัวดีขึ้นทำเถอะใช่เพราะบางทีหน้าผากเนี่ยมันก็เป็นรอย ขอถ่ายรูปได้ไหมครับตอนเลิกงาน ให้ถ่ายรูปได้ทุกคนเลยนะฮะแต่ว่า จะเขาเรียกว่าอะไร จะทันกันไหมแค่นั้นแหละทันกันไหมคือเดี๋ยวนี้ก็ไปถ่ายรูปที่รถกันแล้วเพราะว่า เราคุมคนไม่อยู่แล้วเขาก็จะเบียดกันเข้ามา อันนี้เป็นห่วง ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย พี่เอาอาหารสุนัขให้น้องเต่าทานโอ้เต่าที่บ้านเห่าไหมครับเต่าที่บ้านคุณพี่เห่าไหม นั่นเข่งที่หนึ่งครับขอบคุณนะครับ ไม่ใช่จะบอกว่าหลายๆคนตอนที่หนูไปรีวิวคลินิกที่ไปฉีดหน้า ก็มีแอนตี้กันเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไร บางคนเข้าใจก็ขอบคุณไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่อยากไปเสียเวลาอธิบายอะไรให้มันยุ่งยาก ก็คือมันคือการละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน ง่ายดีง่ายกับใจเราด้วยไม่ต้องไปพะวงว่าคนนี้จะโอเคไหมหรือไม่โอเคไหมถ้าเราโอเคกับหน้าเราโอเคจบ